ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้จะมาสอนเพิ่มยอดไลค์โพสต์หรือยอดไลค์โปรไฟล์นะครับผมอ่าขั้นตอนแรกให้ทุกคนมาหน้า Google ได้เลยนะครับผม search ไปคำว่า LIKE-KM ได้เลยนะครับผมคลิกไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าก็ได้ผมการทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ใต้ description ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วยังไม่สมาชิกกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ากรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนรหัสผ่านและก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็สมัครใช้งานได้เลยนะครับผม และกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยนะครับผม อ่ามาเข้าสู่หน้าเว็บไซต์หน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับให้ทุกคนมาที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะวันนี้ผมจะใช้ในส่วนของ Facebook นะครับผมหมวดหมู่ตรงนี้ให้เลือกมาที่บริการตรงนี้ได้เลยนะครับผมจะใช้ในส่วนของถูกใจโพสต์รูปวิดีโอตรงนี้เลยนะครับผมอ่าบริการตรงนี้ก็สามารถดูใช้กันได้เลยนะ อ่าวันนี้ใช้ในส่วนของตัวนี้แล้วกัน อธิบายตรงนี้อ่านทุกครั้งก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับผมส่วนลิงก์ตรงนี้ให้เพื่อนไม้หน้า Facebook เพื่อได้เลยนะครับผมนำรูปหรือว่าโพสต์ต้องการปั๊มมาได้เลยนะครับผมการโพสต์สักครู่หนึ่งนะ อ่ะประมาณนี้ละกันนะครับผมอ่าปรับตรงนี้เป็นสาธารณะทุกครั้งก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับผมถ้าไม่ปรับระบบจะไม่สามารถดำเนินการได้นะก็อย่าลืมปรับกันด้วยนะครับผม อ่ากดมาที่วันและเวลาตรงนี้ได้เลยนะครับผมนำลิงก์ด้านบนนี้มาได้เลยนะ นำลิงก์ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเลือกปริมาณในการปั๊มนะครับผมจะปั๊มในส่วนของห้าสิบไลค์นะครับผมห้าสิบไลค์ราคาอยู่ที่สองบาทนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะก็ทำการกดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับผม อ่ามากดสั่งซื้อเสร็จแล้วระบบก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับผมก็ระบบได้รับความสั่งซื้อคุณเรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะอ่าก็สามารถเช็คสถานะรายการที่สั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดมาที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะตอนนี้รอดำเนินการอยู่นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะอ่าส่วนใครที่ยังไม่มีเครดิตก็กดคำว่าเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่ามีสองทางเลือกเติมนะครับมีฟอร์ม Power Wallet แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะ ส่วนบริการทั้งหมดตรงนี้ก็สามารถเลือกดูเลือกใช้กันได้เลยนะครับผมเป็นเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดตรงนี้ได้เลยนะหรือว่าจะกดดูรายละเอียดตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมนี้เลยนะ อ่าส่วนใครที่พบปัญหาหรือว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถแจ้งตรงติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับผมเป็นแบบสร้างตั๋วนะครับผมก็เลือกไปที่ที่เราต้องการจะแจ้งปัญหาอย่างเช่นแจ้งปัญหาบั๊กหรือว่าคำขอหรือว่าอื่นๆนะครับผมหรือว่าเขียนข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะ อ่าก็ไปดูที่หน้าโพสต์ของเรากันเลยดีกว่านะครับผมอ่าตอนนี้ก็เริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ขึ้นมาที่สี่ไลค์ห้าไลค์แล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ขึ้นไวมากๆเลยนะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็เพื่อนๆรอขึ้นกันจนครบกันได้เลยนะครับผมก็ใครที่ใช้บริการดีๆแบบนี้ก็ได้ผมการทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ใต้ description ได้ละกันนะครับผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมในขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ